คนรุ่นใหม่ มารวมไทยสร้างไทย
โบกธงไว้โบกธงไว้
ไปด้วยกัน
พี่น้องตัดสินใจเลือกไทยสร้างไทยแล้วขอเสียงดังๆหน่อย ดังๆตัดสินใจเลือกเก่งการุณแล้วขอเสียงหน่อย ดังๆ ยาวๆ
และคนรุ่นใหม่ มารวมไทยสร้างไทยไปด้วยกัน
ขอบคุณครับนี่คือกำลังใจให้กับสุภาพสตรีคนนี้ครับหญิงเหล็กสตรีแกร่งสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับ
ขอรวมพลัง พี่น้องประชาชน
แน่นอนนะครับวันนี้มาที่ดอนเมืองเพื่อมาประกาศนโยบายของกรุงเทพมหานครของเราครับ
และคนรุ่นใหม่ มารวมไทยสร้างไทย ไปด้วยกัน
พี่น้องครับไทยสร้างไทยเอา ดัง ดังดัง ดังดัง ขอบคุณครับปรบมือ
พลัง พี่น้องประชาชน
พี่น้องครับส่งเสียง
และคนรุ่นใหม่
เลือกการุณแล้วขอเสียงหน่อ
มารวมไทยสร้างไทย
ย
ไปด้วยกัน
ไทยสร้างไทยครับที่วันนี้เดินทางมาที่เขตดอนเมืองของเราครับ
มารวมไทยสร้างไทยไปด้วยกัน
พร้อมที่จะประกาศนโยบายกรุงเทพมหานครนะครับบนเวทีนี้ก็คือว่าที่ผู้สมัครสสพรรคไทยสร้างไทยกรุงเทพมหานครครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะได้ฟังเสียงของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยครับ
พี่น้องประชาชน
ขอบพระคุณพี่น้องชาวดอนเมืองทุกท่านนะครับ
และคนรุ่นใหม่
ที่มาต้อนรับนะครับอย่างล้น
มารวมไทยสร้างไทยไปด้วยกัน
นะครับสนามปิ่นเจริญ 2ในวันนี้ครับ
ขอรวมพลัง พี่น้องประชาชน
และภาพประวัติศาสตร์ในวันนี้ครับจะถูกขึ้นสื่อมวลชนทุกแขนงในวันพรุ่งนี้นะครับ
และคนรุ่นใหม่ มารวมไทยสร้างไทยไปด้วยกัน
ขอบพระคุณพี่น้องชาวดอนเมืองครับอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของคุณหญิงหน่อยนะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ช่วงนี้จะขออนุญาต ให้คุณหญิงลงไปให้สัมภาษณ์ พี่เก่งครับพี่เก่งครับ
ขอรวมพลัง พี่น้องประชาชนและคนรุ่นใหม่ มารวมไทยสร้างไทยไปด้วยกัน
พี่น้องชาวดอนเมืองที่เคารพครับ เดี๋ยวด้านข้างเวทีท่านหัวหน้าพรรคจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับที่ติดตามมาทำภาพการปราศัยใหญ่
ประชาชนและคน
นายกหน่อยเอาไม่เอา
รุ่นใหม่ มารวมไทยสร้างไทยไปด้วยกัน
นายกหน่อยเอาไม่เอา เอาไม่เอา
ฐานรากมันจะฟื้นเศรษฐกิจทั้งประเทศก็จะเข้มแข็งค่ะนี่แหละค่ะประโยชน์ของบำนาญประชาชนและยังจะช่วยให้ลูกหลานหมดภาระด้วย พ่อได้ 3,000 แม่ได้ 3,000 ลูกไม่ต้องส่งเสียเขาจะได้ออมเงินของเขาตั้งตัวเขาเลี้ยงดูครอบครัวเขา หน่อยถึงได้ประกาศว่าเราจะไม่ส่งต่อภาระหนี้สินและความยากจนให้คนรุ่นต่อไปให้มันจบที่รุ่นเรา และคนรับ 3,000 บาท อย่าเพิ่งดีใจนะคะไม่ได้ให้ฟรี เพราะ ให้พร้อมหน้าที่ต้องไปสร้างสุขภาพให้แข็งแรงโดยจะมีศูนย์สร้างสุขภาพทุกหมู่บ้านค่ะ เข้าไปออกกำลังกายให้แข็งแรงฝึกสมองให้สมองไม่ฝ่อความจำดีเจ็บเข่าเจ็บเอวมีเครื่องออกกำลังกายและมีการร้องรำทำเพลงเล่นเกมสันทนาการสุขภาพดีกลับมาสาวกลับมาหนุ่มก็กลับไปทำงานได้ใช่ไหมคะ เราตั้งเป้ายืดเวลา